อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกา เลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะอิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ดุติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะอิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะอิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุภุมมังอายโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีนทิวะลัง อัจยาจะทะสันทิทะสัทธาปรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มรณังเมภวิสสติติ ตอนนี้ไป อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในงานศพของท่านดอกเตอร์พีระกันหาชิน ที่ท่านได้จากเราไป ได้ ทำให้ บุคคลที่รักของท่านมีความโศกเศร้า และคนที่อยู่ข้างหลังที่เป็นเพื่อนมิตรสหายทั้งหลายต่างก็มีความโศกเศร้ากันทั้งสิ้น มาวันนี้พวกเราทั้งหลาย ได้มา ปลงธรรมสังเวช เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงค้นพบความจริง ที่ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ต้องเจ็บต้องเจ็บ ก็คือความทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นคือเป็นสภาพที่ทนได้ยากและก็ยากที่จะทนได้ ทุกข์เพราะการที่เราเห็นเดี๋ยวนี้ ที่อาจารย์ด็อกเตอร์ พีระกันหาชิน ท่านได้จากเราไปคือทุกข์เพราะการตาย เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายเกิดมาแล้ว ที่เรามีร่างอัตภาพอยู่เดี๋ยวนี้มีลมหายใจเดี๋ยวนี้ มีการเปลี่ยนแปลงทุกลมหายใจเข้าออก นี่คือการเปลี่ยนแปลง ที่เรามาวันนี้มา น้อมเอาสิ่งที่ ศึกษาธรรมะที่อาจารย์ดร.ท่านกำลังแสดงให้กับพวกเราได้เห็น ให้เรามาพิจารณา สมกับทางที่ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสพวกเราก็เกิดว่าสิ่งที่เกิดมาก็มีความทุกข์ ทุกข์เพราะการตายนี้คือสภาพของสังขาร ที่เราอาศัยอยู่นี้ประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันประกอบเข้ามานี้ เมื่อประกอบแล้วนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเห็นเรามางานศพของอาจารย์ดอกเตอร์เนี่ยเราก็ย้อนมาดูตัวตนของเราว่านี่คือสภาพความเป็นจริง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นความจริงคือความทุกข์ ที่เราเจอ และทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือทุกข์เพราะความพลัดพราก ที่พ่อต้องจากลูกไป พ่อต้องจากหลายๆคนที่มีความคุ้นเคยไป นี่คือทุกข์เพราะความพลัดพราก ที่จากเราไป เมื่อความพลัดพรากจากเราไปแล้ว ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สมดังที่เราตั้งใจก็เกิดความทุกข์ขึ้นเพราะความโศกเศร้าต่างๆที่เกิดขึ้นความพิไรรำพันต่างๆนี่คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในตัวตนของเรา เมื่อเราเกิดมาแล้ว ทำไม เมื่อเราเห็นสภาพตรงนี้แล้ว เรามาศึกษาธรรมะย้อนดูตัวเราเองนี่ว่านี่เป็นอย่างนี้แหละ สภาพที่ความเป็นจริงของชีวิตที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมดา สาเหตุความทุกข์เกิดเพราะอะไร ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าทุกขังคือความทุกข์ แล้วก็สาเหตุของความทุกข์มาจากอะไร ท่านให้เรามาพิจารณาน้อมมาว่าสาเหตุที่ว่าเรามาทุกข์เพราะว่าเกิดจากความอยากนี่แหละ ท่านเรียกว่าตัณหา ที่เราอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นี่คือทำให้เราเกิด ความทุกข์สาเหตุนี้ แล้วพระองค์ก็หาแนวทางให้กับเราเอ๊ะทำไมจะ ไม่ให้ทุกข์ได้ แต่ถ้าเรารู้แล้วถ้าไม่นำมาประพฤติปฏิบัติก็สูญเปล่า ท่านว่ายังไง ท่านก็ว่าเมื่อความอยากเกิดขึ้นท่านก็ให้ละ ละจากความอยากนี้ ท่านก็หาแนวทางให้กับพวกเราอีกว่าทำยังไง ท่านจึงได้ตรัส ตัดหนทางแห่งความที่เราจะไม่ให้มีความทุกข์เกิดขึ้น ก็คือมรรคนั่นเองคือหนทาง ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธิ นั่นคือเป็นหนทาง ที่พวกเราทั้งหลาย เมื่อเราศึกษาแล้วว่านี่เป็นความทุกข์จริงๆเนาะ เราก็น้อมใส่ตัวตนของเรานี่แหละ เพราะในร่างที่ปราศจากวิญญาณของอาจารย์ดร.พีระกันหาชินนี้ ท่านกำลัง แสดงธรรมหรือว่าอุบาทธรรม ให้เราได้คิดพิจารณาว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แม้แต่อาตมาผู้เทศอยู่นี้ก็เหมือนกัน จุดหมายปลายทางก็คือความตายความแตกสลายของร่างกายนี้ นี่คือสิ่งสภาพที่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้แล้ว เมื่อเราศึกษาแล้ว ก็น้อมเข้ามาสู่จิตใจของเรา สู่ยังไงก็คือ ให้เรายึดมั่นอยู่ในอะไรรักษาศีล รักษาศีลคือปกติของเรา ด้วยการระมัดระวังกายวาจาใจของเรานี้ เมื่อเราระมัดระวังแล้ว ตั้งแต่การพูดการจา ที่ญาติโยมทั้งหลายมาในงานศพของอาจารย์ดอกเตอร์วันนี้ ว่านิมนต์อาตมาภาพมาแสดงธรรม แต่ส่วนหนึ่งโยมก็กำลังคุยสนทนาธรรมะกันอยู่เนาะ มันก็ กำจัดเวลาอีกว่าคือการแสดงธรรม ถ้าโยมพูดมากอาตมาก็จะพูดน้อยลงนะ เพื่อจะไม่ให้เสียเวลาโยมที่สนทนาธรรมะกัน ผมเข้าใจเนาะกำลังคุยกันอยู่ กำลังเทศแข่งอาตมาอยู่คนว่านะ นั่นคือสิ่งที่จะให้โยมมาพิจารณาว่า ร่างที่ปราศจากวิญญาณของอาจารย์ดร.พีระอยู่ข้างหน้าของเรา แล้วเรามาแล้ว มาอย่างไง มาปลงธรรมะสังเวช นี่ความเป็นจริงของชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ เพื่อไม่ให้เกิดความประมาท แนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แสดงไว้คือเราก็อยู่ที่หนทางก็คืออยู่ที่ศีล รักษาตัวตนของเราให้เป็นคนปกติ ที่เราคุยกันอยู่ขณะนี้เพราะว่าเราเป็นคนผิดปกติ ผิดปกติเพราะอะไรเพราะไม่รู้จักกาลการเวลา ว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่ปรงธรรมะสังเวชเกิดขึ้น ให้ดูแลกายของเราวาจาของเราใจของเรา เมื่อเราหมั่นพิจารณาตรงนี้อ๋อคำว่ารักษาศีลคือรักษาตัวตนของเรา รักษากายของเรารักษาวาจาของเรารักษาใจของเรา เมื่อเราเป็นบุคคลที่ปกติแล้วเป็นยังไง ก็มีความตั้งใจมั่น มีความตั้งใจยังไงคือดูตัวตนของตน ท่านเรียกว่าทำสมาธิ เมื่อเราดูตัวตนของเราแล้วมีความตั้งมั่น มันพิจารณา เพราะเราจะได้ดูตัวตนของเรา ไม่ใช่ไปพิจารณาสิ่งอื่นน้อมมาสู่ตัวตนของเรา การศึกษาธรรมะก็ดูที่ตัวตนของเรา ดูจิตใจของเราที่เราศึกษาจากธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามหลักตำราต่างๆก็คืออย่างไรก็คือ ดูที่ตัวตนของเรา เมื่อเราพัฒนาจิตใจของเราแล้ว ฟังแล้วก็มาคิดพิจารณาตรงนี้ ท่านเรียกว่ามาภาวนา การภาวนาคืออะไร ก็คือพัฒนาจิตใจของเรานั่นเอง เพราะจิตใจส่วนมากมันคิดแต่ไปในสิ่งที่ต่ำๆเก็บมาสู่อารมณ์ของเราอยู่เป็นประจำคิดโน่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา เมื่อเรานำคำภาวนาบริกรรมดูมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลาแล้ว จะทำให้จิตใจของเรา ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำของเราว่าภาวนาพุทโธพุทโธนะ เพื่อให้มีสติแล้วก็เป็นเครื่องกรองอารมณ์ที่มันเป็นขยะทั้งหลาย ที่เรานำมาคิดมาปรุงมาแต่ง เมื่อพิจารณาว่าเราเอาขยะมาสู่จิตใจของเรา เอาเรื่องของคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่องเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา บางคนคิดมาก คิดมากเพราะว่าอารมณ์ที่มันเป็นขยะเข้ามากระทบอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่กำจัดขยะแล้ว ขยะของอารมณ์แล้วเราจะนอนไม่หลับ เมื่อเรานำมาพิจารณาคือบริกรรมอยู่เป็นประจำสติของเราไม่ได้ขาดตอนทำให้อะไร ทำให้สภาพจิตของเรามีความสงบเกิดขึ้น ความสงบเป็นยังไง ความสงบเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ปฏิบัติ เพราะอาตมาภาพเป็นเพียงแค่ผู้บอกผู้แนะนำ ขึ้นอยู่กับการที่เราได้สัมผัส ยกตัวอย่างเหมือนกับที่เรารับประทานอาหารนี้ อร่อยเป็นยังไง คนที่รับประทานอาหารก็จะรู้ว่าคำว่าเผ็ดเค็มเป็นยังไง เพราะสัมผัสเอง ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าเราสัมผัสเราจะไม่รู้ เพราะเป็นการที่เน้นในการปฏิบัติ ไม่ได้ขอนะ อยากได้ทำเอา โอปนยิโกน้อมมาใส่ตนแล้วก็ปฏิบัติเอา เพราะ พระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้เราปฏิบัติ จึงจะรู้ ไม่ใช่ว่า มีแต่ศึกษาตำรับตำรารู้อยู่แต่ไม่ปฏิบัติ ถ้าเราจะรู้รสชาติคำว่าสงบเราต้องปฏิบัติว่าเป็นยังไง ความสงบมันเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วมันเป็นยังไง นั่นคือให้เราลองปฏิบัติดู และความสุขมันเป็นยังไง เหมือนกับที่เรารับประทานอาหาร โอ้ อร่อยแสนอร่อยเนาะ คำว่าอร่อยก็คือคนที่ได้รับประทานเข้าไปก็จะรู้ มีรสชาติเป็นยังไงก็จะรู้ นี่คือการพัฒนาจิตใจของเรา ในการภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธเนี่ย มันเป็นเครื่องกรองอารมณ์ที่มันเป็นขยะ เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เมื่อเรามีเครื่องกรองเป็นอย่างดีแล้ว ทำให้เรามีความสุขเกิดขึ้น หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข เมื่ออารมณ์เข้ามากระทบปั๊บสติของเราก็ตามทันรู้ว่านี่มันเป็นอย่างนี้เนาะ คนที่เคยโกรธแต่ถ้าเราผ่านการพัฒนาจิตใจของเราแล้ว จะมีสติเป็นเครื่องกำกับ จะมีหิริความละอายแก่ใจเป็นแบบ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปก็จะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เพราะอะไร เพราะตรงนี้ล่ะ ท่านจึงบอกว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติ เพราะมีเครื่องเตือนจิตเตือนใจเราอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เราได้เกิดความสุขเกิดขึ้น นั่นคือแนวทาง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสไว้ให้กับพวกเราให้เดินตามว่านี่คือสภาพ ของจริงที่เกิดขึ้น ที่เรามาปรงธรรมสังเวชในงานฌาปนกิจศพของอาจารย์ดร.พีระกันหาชินนี้ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเป็นอุบาสก เป็นอุบาสกหมั่นในการทำคุณงามความดี ที่ท่านได้สร้างกุฏิไว้เท่าที่อาตมารู้จักนะอยู่ที่วัดทุ่งโพธาราม มีกุฏิของท่านอยู่หลังหนึ่ง ท่านได้มีจิตศรัทธาในการบำรุงพุทธศาสนา แล้วก็อีกหลายๆที่นั่นคือเป็นสิ่งที่ให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ท่านทำคุณงามความดีและอีกหลายๆอย่าง ที่ท่านเตรียมความพร้อม เพราะเรารู้วันเกิดเรา แต่เราไม่รู้ว่าวันตายเราจะเป็นยังไงมันบอกไม่ได้แต่สิ่งที่แน่นอนทุกคนแม้แต่อาตมาเองก็จะกำลังจะก้าวไปสู่ความตาย ก้าวไปสู่ความตายตลอดเวลา เพราะเราเกิดมา แล้วจะหาทางหลีกหนีไม่ได้จะเป็นยาจกจะเป็นมหาเศรษฐีเป็นเรียกว่าวิภพต่างๆจะมั่งมีสีสุขเป็นมหากษัตริย์ยังไงก็ตามไม่สามารถที่จะหลีกหนีความตายไปได้ นี่คือให้เรามาพิจารณา มาปรงธรรมสังเวชน้อมมาสู่จิตใจของเรานี่คือความจริงของชีวิตเพราะความทุกข์ ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกพวกเราเตือนพวกเราว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปเดี๋ยวนี้ทำอะไรอยู่ ท่านไม่ให้ประมาท อย่านึกว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่จะไม่ตายไม่ใช่ บางคนบอกตายตั้งแต่เกิดออกมาคงตายอยู่ในท้องของแม่นั่นคือสภาพความเป็นจริงของชีวิต ท่านจึงไม่ให้เราประมาท เมื่อเรามาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเป็นชาวพุทธ เราต้องศึกษา และก็นำมาปฏิบัติ จึงจะมีคุณค่า มิใช่ว่าเราเป็นชาวพุทธเพียงแค่อยู่ที่สำเนาอยู่ที่บัตรประชาชนติดไว้ตรงนั้น เราไม่ได้สัมผัส ความสุขเกิดจากการปฏิบัติว่ามันเป็นยังไง เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะรีบทำคุณงามความดี รีบที่จะปฏิบัติ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่พวกเราทั้งหลาย มาในงานศพของท่านในวันนี้มาปรง มาปลงธรรมสังเวช สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระเถรีรูปหนึ่งที่ว่ากีสาโคตมีเถรี ในขณะที่ท่านเป็นโยม ท่านก็มีครอบครัว แต่ ท่านมีลูกชายอีกคนหนึ่งเป็นลูกสุดที่รักของท่าน ตายลงไป ด้วยความรักของแม่ ไม่รู้ว่าไม่อยากจะให้ลูกตายนะ มีไหมที่จะ มียาพิเศษอะไรไหมที่จะให้ลูกฟื้นขึ้นมาได้ ร้องห่มร้องไห้เพราะความโศกเศร้า ที่ลูกจากไป ก็อุ้มลูกนะอุ้มลูกไปว่ามียาอะไรไหมที่จะช่วยให้ลูก เกิดคือฟื้นขึ้นมาได้ ในขณะนั้นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ก็บอกว่าโน่นไปหาพระพุทธเจ้าหน่อย เพราะคงมียาดี มียาดีที่ฟื้นขึ้นมาได้ นางก็ไปทั้งร้องห่มร้องไห้ว่า ช่วยลูกของช่วยลูกข้าหน่อยแน่นะช่วยลูกหน่อยนะ ช่วยบุตรชาย ของโยมหน่อยนะพูดเนาะ พระเจ้าบอกได้ แต่โยมต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาโอ้ได้ได้ได้ แต่ว่า ต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดในที่บ้านคนไม่ตายนะ นางก็ไปอุ้มลูกไปทั้งร้องไห้เคาะประตูว่ามีเมล็ดพันธุ์ผักกาดไหม มีนางจะเอาเท่าไหร่แต่ว่า มีคนตายไหมที่บ้านของท่านมีเพิ่งตายไปนี่ ไปเคาะประตูแล้วประตูเล่ามีแต่คนตาย นั่นก็คือ ธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงให้นางคิด ลูกที่อุ้มมาเนาะก็มีสภาพ ที่ปราศจากวิญญาณเริ่มมีแล้วเริ่มเห็นแล้วน้ำหนองไหลแล้ว นางก็ทิ้งไว้ เข้ามากราบพระพุทธเจ้า เห็นสัจจะความจริงของชีวิต เพราะความตายนั้นไม่มีเฉพาะลูกของหม่อมฉัน ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ก็ต้องตาย นางขอบวช เป็นภิกษุณี แล้วก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เพราะธรรมะสังเวช เพราะความรัก ความวิปโยคที่เกิดขึ้นกับจิตใจตรงนี้ ที่พระพุทธเจ้าท่านได้แสดงทำให้เห็นว่านี่คือความจริงของชีวิตที่เกิดขึ้น เป็นธรรมดา ท่านจึงให้พิจารณาอยู่ประจำประจำว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา และก็มี ความตายเป็นธรรมดา ให้พิจารณา เมื่อพิจารณาแล้วเราจะไม่ให้เกิดความประมาทเกิดขึ้น มันทำคุณงามความดี เหมือนกับที่อาจารย์ดร.พีระกันหาชินท่านได้จากเราไป แต่ท่านกำลัง ให้อุบายธรรม ให้เราได้คิด อย่าประมาท ให้รีบทำคุณงามความดีรีบซะอย่าประมาทอย่าผลัดวันประกันพรุ่งว่าเรายังไม่เจ็บไม่ปวดเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่จะทำช่วงไหนก็ได้ความดี ท่านไม่ให้ประมาท ภาษาอีสานบ้านเฮาว่าความตายมีแขนข้อทุกวันเนี่ย ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังในเพิ่นว่า ท่านให้เราได้พิจารณาไม่ให้ประมาทในตรงนี้ ให้รีบซะรีบทำคุณงามความดีรีบนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องที่เรากำลังทุกคนกำลังก้าวไปอยู่ เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ การแสดง พระสัทธรรมเทศนาเนื่องในงาน ฌาปนกิจศพของดร.พีระ กันหาชินในวันนี้ ก็พอสรุปว่า ชีวิตของเรามันสั้น มีความตายเป็นเบื้องหน้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสความจริงให้กับพวกเราคือทุก สภาพที่ทนไม่ได้ แล้วก็สาเหตุที่เราเกิดความทุกข์เพราะอะไรเพราะความอยากของเรานี่แหละไม่ได้ดังใจเรา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาท่านให้เรา ละยังไง หนทางวิธีการวันนิโรธคือให้ละตัณหาคือความอยาก แล้วก็หนทางไปเองว่าที่เราศึกษาอยู่ก็คือ มรรค มีองค์แปดตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธิที่เราได้ศึกษาแล้วนั่นคือวิธีการและหนทาง แล้วก็ที่เรามาในวันนี้มาเพื่อปลงธรรมสังเวชเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราน้อมนำอีกประการที่ว่าพุทธศาสนา ให้เราศึกษาแล้วนำมาปฏิบัติเราจึงจะรู้รสชาติของความสงบ รสชาติของความสุขเป็นยังไง นี่คือพอที่สรุปใจความ การแสดงธรรมในวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุครับการแสดงพระธรรมเทศนาของท่านพระครูปลัดวัฒนมงคลคุณนะครับเจ้าวาดวัดสวนธรรมอุดมญาณโมลี นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูท่านก็ได้แสดงธรรมก็เป็นจบสิ้นไปแล้วนะครับ